วันนี้ เฌอลินกับป๊าป๊ามามิมาเกาหลีนะคะ แล้วก็วันนี้เรามี
พกมาตลอดเลยใช่ไหม
พกมาตลอดเลยมันมีลายสองอัน
เป็นลาย Secret
ลาย secret เป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ ทำไมเฌอลินถึงชอบติดสติกเกอร์หัวหอม kindee ล่ะ
เพราะมันน่ารักแล้วก็หอมมากๆค่ะเพื่อนๆ โอ้กระต่าย นี่เลยค่ะฉันจะติดที่ผ้าห่มนะคะ ต้องแกะมาจากตรงนี้ดึง ดึงอื้อแล้วก็ตรงนี้มันจะใสๆ ตรงนี้มันก็จะมีกระต่ายอยู่รูปภาพเชียบปะปังตอนนี้ติด Good Night นะคะมามีแล้วก็ตอนเช้าติด original
โอเค
อันนี้คือ original ขอน้ำยำ original เพราะว่ามันดีมาก มันหอมมาก มันหอมมาก มันเอาไว้ตอนเช้านะคะ แต่ว่า Good Night เอาไว้ตอนเย็น
โอเค ช่วยให้หายใจโล่งเนาะ
ค่ะ
อ่ะ โอเค นอนได้เลยลูก บ๊ายบาย